หำเอ้ยจังว่าแก้มหน่อไม่ใหม่ สมัยลาวเจริญเอ้ย โอ้โน ลาวว่าเป็นแม่นผู้สร้าง อันเมืองบ้านจะหุ่งเฮืองน้ำ หำเอ้ยสามัคคีเด้อแม่นเรื่องอันบ่เกิดความสุขนะ เดี๋ยวนี้มาแม่นถึงยุค คันโลกคนแม่นหันปีน อันนี้ไผอยากมีนกกินใส่ อันเพว่าพาพล เขาก็เผาละโนเหตุมน ออกเหือแทงทน ใส่ยอนปูกพริกแตงสาลีเด้อเผือกมันแม่นม้วนอ้อย อยากกินซอยละนอแกงต้มระดมกันเลี้ยงไก่เด้อ เพื่อนเอ้ยเลี้ยงสัตว์ใหญ่แม่นเละน้อย ให้เต็มกบตะลังเฮือนเด้อ บอกว่าเสบ่ถูกนอยากเงิน คืนขาดแม่แนวใดอยากกินซอยปลาโพนนะให้เบกแห่ขันลงน้ำ เดี๋ยวนี้พาลัน มาเห็นกันปีละเทื่อนะ อย่าเผาเปิดเผาเบื่อเด้อ หมอลำเท่าละโนเกแล้ว เสียงข่อยก็บ่ดีได้ เพิ่นว่ากันว่าดินแม่นลาวนี่ตั้งแต่เหนือตลอดใต้ อันกว้างใหญ่แม่นยาวไกล พื้นที่มีพงไฟนา ป่าผานอมแม่นแนวใหม่ เราเอ้ยอาศัยในโนภูมิพื้นดินดอนบนเฮาอยู่มีแต่ผู้แลแม่น้ำห้วยเหวห้วยห้องผาน้ำ